สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักแอร์วงกลมนะครับแอร์วงกลมก็ดีไซน์สวยโดดเด่นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของ ซัมซุง ที่ติดตั้งมาที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็การติดตั้งก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งการเดินท่อเป็นม้วนนะครับ ฉนวนบาง ฉนวนหนานะครับ แล้วก็การเดินท่อ Type L Type M นะครับ ซึ่งเป็นท่อแข็งท่อเส้นนะครับ การทำ support ก่อนก็จะดีนะครับ เราทำ support ก่อนจะทำฝ้าเสร็จนะครับ ทำให้การเดินท่อสวยแล้วก็ทำงานง่ายนะครับ แล้วเราก็ค่อยติดตัวแอร์ที่หลังนะครับ ส่วนการที่ทำฝ้าทำอะไรเสร็จไปแล้ว ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการกรีดฝ้าหรือว่าการวางลายท่อไปที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกแบบที่ดีที่สุดก็ควรติดตั้งก่อนที่จะทำฝ้าเสร็จนะครับ เราทำบ้านใหม่ เรา renovate บ้านใหม่นะครับ เราก็วางลายท่อ วางท่อน้ำยาสายไฟ แล้วก็เตรียมติดตั้งแอร์ไว้ก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ ส่วนแอร์ซัมซุงรุ่นใหม่ก็จะเป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง แล้วนะครับ ตัวเก่าจะเป็น สี่หนึ่งศูนย์ อยู่นะครับ คอยก็จะเป็นคอยทองแดงนะครับ ส่วน Wi-Fi เพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็น Wi-Fi built-in แล้วนะครับ แต่ก่อนก็จะมีตัวกล่อง Smart Hub นะครับ ต่อเชื่อมต่อ หนึ่ง กล่องเชื่อมต่อกับตัว Air ได้ สิบหก ตัวนะครับ ก็ control ผ่านมือถือผ่านแอป SmartThings ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ แอร์วงกลมก็เปลี่ยนน้ำยา อาร์ สามสิบสอง แล้วก็มี Wi-Fi ในตัวนะครับ เราใช้งาน Wi-Fi ในตัวได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการแอร์ที่สวยดีไซน์สวยนะครับ ของ Samsung ก็เป็นแอร์ที่ดีไซน์สวยแล้วก็ทันสมัยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางร้านนะครับ ทางช่างบอยหรือทางแอป Appairtools Service นะครับ ก็ไปดูหน้างานก่อนได้ออกแบบก่อนได้นะครับ แล้วก็ตกลงราคาติดตั้งกันที่หลังนะครับ ก็ทุกอย่างนี้ฟรีหมดเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเรียกใช้บริการอยากให้ไปประเมินหน้างานก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ หรือทางแอปก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากแอร์ซัมซุงไว้ด้วยนะครับ วงกลม สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีตัวฝังฝ้านะครับ ซึ่งเป็น one way ทิศทางเดียวก็มีนะครับ แขวนใต้ฝ้าแล้วก็ติดผนังเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ